บอร์ดค่าจ้างเคาะค่าแรงขั้นต่ำอัตราใหม่เป็น สี่ร้อย บาทแล้ว แต่ยังไม่ทุกจังหวัดครับ ค่าแรงขั้นต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของแต่ละจังหวัดจะเป็นอย่างไร ติดตามพร้อมกันใน Bite Size อี พี นี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Bite Size สองพันยี่สิบห้า ครับ เปิดศักราชใหม่กันทั้งทีเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นรับปีใหม่นี้นะครับ ก็คือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับ ซึ่งมีการปรับขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ หลังจากคณะกรรมการไตรภาคีเกิดเหตุองค์ประชุมไม่ครบอยู่หลายครั้งครับ ความน่าสนใจของการปรับขึ้นค่าแรงในครั้งนี้นะครับ เพิ่มขึ้นเป็นสูงสุด สี่ร้อย บาท แต่ยังไม่ใช่ทุกจังหวัดแบบที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตั้งใจเอาไว้ครับ แต่ละจังหวัดจะมีการปรับขึ้นเท่าไหร่บ้าง จะเพิ่มขึ้นจากเดิมแค่ไหน อี พี นี้เรา Hilight กันให้ดูครับ ค่าแรงขั้นต่ำอัตราใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตามมติคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบเจ็ด อัตรา โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มนะครับ ในอัตราวันละ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาท คิดเป็นเฉลี่ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้อัตราค่าแรงขั้นต่ำจะปรับขึ้นเป็น สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ถึง สี่ร้อย บาทครับ คิดเป็นเฉลี่ยทั้งประเทศ สามร้อยห้าสิบห้า บาทครับ จังหวัดที่ได้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาทนะครับ มีอยู่ สี่ จังหวัด คือภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และอีกหนึ่งอำเภอนะครับ คืออำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก่อนหน้านี้มีการปรับขึ้นเป็น สี่ร้อย บาทไปแล้วนะครับ แต่ว่าจำกัดเฉพาะธุรกิจโรงแรมขนาด สี่ ดาวขึ้นไป มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไปครับ และปรับในบางพื้นที่ด้วย ส่วนธุรกิจอื่นๆใน สี่ จังหวัดนี้รวมถึงที่เกาะสมุยนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ตามมาด้วยพื้นที่ สอง อำเภอนะครับ คืออำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ ปรับขึ้นเป็นวันละ สามร้อยแปดสิบ บาท จากอัตราเดิมนะครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สามร้อยสี่สิบห้า บาทต่อวัน รองลงมานะครับ วันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม หก จังหวัดนะครับ ตั้งแต่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ และสมุทรสาครครับ ปรับเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมซึ่งอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อวันครับ ยกเว้นธุรกิจโรงแรม สี่ ดาวขึ้นไปนะครับ ในเขตปทุมวันและเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ค่าแรงอยู่ที่ สี่ร้อย บาทครับ ส่วนจังหวัดที่เหลืออีก หกสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สามร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ จากเดิมอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบสอง บาท ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทไปแล้วใน สิบ จังหวัดนำร่องครับ และขึ้นในบางพื้นที่นำร่องนะครับ ที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูง เจาะจงที่ธุรกิจโรงแรมที่พักระดับ สี่ ดาวขึ้นไป ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไปอย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้นะครับกระทรวงแรงงานมีการระบุไว้นะครับว่าจะทำให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์กว่า สามล้านเจ็ดแสน คน นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธครับประธานคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ระบุว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นในครั้งนี้เป็นการปรับเพื่อให้แรงงานทั่วไปและเข้าทำงานสามารถดำรงชีพอยู่ได้ตามสมควรแก่มาตรฐานการครองชีพสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันรวมทั้งเหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นนั้นครับขณะที่ภาคเอกชนมองว่าการปรับค่าแรงในครั้งนี้นะครับเป็นการปรับที่เหมาะสมแต่ในขณะเดียวกันจังหวัดหรือว่าพื้นที่ที่ได้รับการปรับค่าแรงเป็น 400 บาทรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ปรับไม่ถึง สี่ร้อย บาทก็อาจจะเจอผลกระทบด้วยครับนายพจน์ อารามวัฒนานนท์ครับรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยระบุว่าการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับภาพรวมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับพื้นที่เศรษฐกิจที่มีการเติบโตทั้งด้านอุตสาหกรรมและบริการ และการพิจารณาตัวเลขค่าจ้างถือว่าเหมาะสมครับเพราะหากไม่พิจารณาค่าจ้างเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับเนื่องจากไม่ได้มีการปรับค่าจ้างมาปีกว่าแล้ว และนายพจน์ยังมองนะครับว่าไม่กระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจมากนะครับแต่จะไม่กระทบเลยก็อาจจะไม่ใช่เท่าไหร่ครับซึ่งภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จำเป็นจะต้องหามาตรการเข้ามาดูแลและช่วยเหลือครับนายธนวัฒน์พลวิชัยครับประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับระบุว่าการพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้คาดว่าเฉลี่ยทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบ บาท ซึ่งเป็นผลดีนะครับทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณเดือนละ สามพัน บาทโดยค่าแรงที่ปรับขึ้นนะครับผู้ประกอบการมองว่ายังรับได้ส่งผลต่อการใช้จ่ายและกระตุ้น จี ดี พี ได้ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องยอมรับว่าการขึ้นค่าแรงครั้งนี้มีผลต่อต้นทุนราคาสินค้านะครับประมาณ สองจุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเชื่อว่าจะกระทบเงินเฟ้อไม่มากและยังคงอยู่ในกรอบที่คาดการไว้และการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับยังส่งผลให้ผู้ประกอบการจะหันไปใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาใช้ในธุรกิจมากขึ้นและยังเป็นตัวชะลอในการดึงดูดการลงทุนด้วยครับ ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยมีการชูนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงครับโดยหาเสียงไว้นะครับตั้งเป้าขึ้นค่าแรงไว้ที่วันละ หกร้อย บาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับมีการปรับขึ้นค่าแรงไปแล้วครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับปรับขึ้นเป็น สามร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทและเมษายนในปีเดียวกันนะครับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทในพื้นที่ สิบ จังหวัดนำร่องเฉพาะธุรกิจโรงแรมที่พัก สี่ ดาวขึ้นไปที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไปครับก่อนที่จะปรับขึ้นค่าแรงทั่วประเทศอีกครั้งนะครับเป็น สามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อย บาทยังไม่เป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศตามที่ตั้งใจเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลยังต้องเจอความท้าทายต่างๆอีกนะครับทั้งเรื่องของธุรกิจการอยู่รอดการปรับตัวและเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของค่าครองชีพและความผันผวนต่างๆที่อยู่รอบตัวด้วยครับ จากนี้ต้องติดตามกันต่อนะครับทั้งเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำว่าจะสามารถไปถึงเป้าหมาย หกร้อย บาทภายในปี สองพันห้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แบบที่พรรคเพื่อไทยตั้งใจเอาไว้ได้หรือไม่ รวมถึงการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาค่าครองชีพนะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Bite Size ครับ พบกันเสาร์หน้าเวลาเดิม สิบเอ็ดโมงเช้า สวัสดีครับ